รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
ท่าเรือเล็กๆที่จอนลาใต้ยองกวัง เราได้เห็นเรือเล็กลำหนึ่งที่กำลังออกเรือท่ามกลางอากาศเอื่อยๆ จะปล่อยเวลาให้ช้าไปกว่านี้ไม่ได้แล้ว
อากาศนิ่งๆแบบนี้อีกสักพักคลื่นมาแน่ๆเลยต้องรีบไปเอาอวนที่วางไว้ขึ้นก่อน
และนี่คือคิมนำชิกที่ยุ่งกับการจับเจ้าสัตว์ตัวประหลาดในหน้าร้อน เมื่อไหร่ก็ตามที่ออกทะเลเขามักจะออกไปพร้อมกับลูกชาย ลูกชายอย่างคิมซองซูเองก็เป็นชาวประมงมากกว่า สิบแปด ปีแล้ว ออกจากอ่าวไป ยี่สิบ นาทีก็จะถึงที่ทิ้งอวนเอาไว้แล้วครับ ทันทีที่มาถึงก็รีบเอาอวนขึ้นจากน้ำในทันที
อีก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 นิด
ระหว่างที่กำลังวุ่นวายกันอยู่นั่นเอง
ปลากระบอก ปลากระบอก
ทั้งๆที่จับปลาได้แต่กลับแทบไม่เหลียวตามอง
ปลากระบอกหน้าร้อนในเราไม่ค่อยยินดีเท่าไหร่ล่ะครับ ได้มาก็ไม่ได้ราคา
แต่ทว่าหลังจากนั้น เหมือนอวนจะมีอะไรติดขึ้นมาอีก
อะไรกันเนี่ยฮะ
นั่นก็คือเจ้าหน้าเกลียดแห่งปลาซอแดครับ แต่ทว่าพระเอกของวันนี้เป็นอย่างอื่นนั่นเอง
ปลาจวดนี่ได้แล้ว ปลาจวดปลาจวด
คราวนี้พวกเขาจับปลาจวดที่มีราคาดีมากขึ้นมาได้ ปลาจวดพวกนี้นั้นเป็นปลาราคาแพงที่รสชาติดีและไม่มีกลิ่นคาว
นี่คืออาหารของหน้าร้อนเลยครับ มีแต่คนที่มีตังค์ที่จะได้กินมันนะครับ คนแบบเราไม่มีทางได้กินมันหรอก มันแพง
แต่ทว่าแม้แต่เจ้านี่เองก็ยังไม่สำคัญ พระเอกของเรานั้นเป็นตัวอื่นอีกครับ ว่าแต่เจ้าปลากระเบนนั้นเป็นปลาในแถบเขตร้อนทำให้วันอากาศดีและอุ่นถึงจะออกหากินแต่ถ้าเป็นวันครึ้มๆแบบนี้ ก็มักจะไม่ค่อยมีใครได้เห็นโชคร้ายจริงๆครับอยู่ดีๆคลื่นก็ซัดแล้ว
อืม
คุณพ่อวันนี้พอแค่นี้แหละครับ
อ๋อแค่นี้ละ
เพียงแวบเดียวลมฝนก็เริ่มพัดแรงขึ้นเรื่อยๆ
แต่เกิดเช้ากว่านี้ก็เข้าฝั่งไม่ได้แล้วนะ คลื่นสูงต้องเกือบสี่เมตรนะ หรืออาจจะถึงห้าเมตรก็ได้ วันนี้อุตุเตือนพายุฝนด้วย พายุฝนจะเข้ามันหนักมากเลย
สุดท้ายเพียงแค่ชั่วโมงเดียวก็ต้องกลับเข้าฝั่ง วันนี้ที่จับมาได้มีเพียงสามตัวเท่านั้น
ใช้ได้ใช้ได้
การปรับตัวให้เข้ากับทะเลที่เปลี่ยนตลอดเวลาเป็นชะตาของเหล่านักล่าที่ฝันว่าปลาจะเต็มเรือคงต้องเก็บไว้ครั้งหน้าแล้วล่ะค่ะ กระเบนแดงที่เล็กและขายไม่ได้นั้นพวกเขาเอามาทำอาหารแล้วรสชาติของปลาที่เพิ่งจับมาได้นั้นเป็นยังไงนะ
อ่ะกิน
เริ่มจากเจ้าหมาน้อยที่จะได้ชิมรสชาติก่อนรสชาติเป็นยังไงจ๊ะ
เนี่ยนะ มันอร่อยกว่าเนื้อวัวซะอีกอ่ะ รสชาติมันสุดยอดเลยครับ
ต่างจากกระเบนฉลามที่ต้องดองกระเบนแดงนั้นกินสดๆจะยิ่งอร่อยกว่าค่ะ ในตำราแพทย์แผนโบราณนะคะจะให้สารอาหารดีๆกับคนมากทำให้เรียกว่าดีกับคนอีกด้วยนะคะเจ้ากระเบนนั้นเนี่ยมีแร่ธาตุมากมายค่ะที่ช่วยเรื่องไตด้วยและนอกจากนั้นยังมีกรดไขมันไม่อิ่มตัวแล้วก็มีวิตามินอยู่ในตัวมากมีสารอาหารที่เยอะมากๆเลยล่ะค่ะ พวกเราร่วมมือกับภรรยาทำให้ได้อาหารจากกระเบนมาแล้ว เริ่มตั้งแต่ปลาดิบถึงแกงเผ็ดได้อาหารแสนอร่อยมากมายค่ะ ข้อดีของครอบครัวนักล่าที่จะได้กินกระเบนแดงที่แพงและหายากเช่นนี้ได้ ปลาดิบกระเบนแดงที่กินเข้ากับกิมจิอย่างดี ป้อนลูกชายไม่มีหยุดลูกชายที่มาช่วยพ่อที่ป่วยออกเรือหาปลายอมทิ้งชีวิตในโซลไปสำหรับพ่อแม่แล้วเขารักลูกมากๆค่ะ
ที่เขามาช่วยพ่อที่ป่วยหาปลาเนี่ยนะก็ทั้งรักเขาทั้งสงสารเขาเขาลำบากมากเลย แต่ถ้าเขาจะทำก็ต้องให้ทำกระเบนนะต้องกินข้างนอกนะเป็นกระเบนนอกบ้าน อร่อยจริงๆเนี่ยนะ เดี๋ยวจะกินให้หมดอ้ามมีป้อนด้วย
อ้าวอ้าวอ้าว
หวานมากๆเลยล่ะที่รักจ๋า
วันนี้ครอบครัวนักล่ามีความสุขร่วมกันกับกระเบนหนึ่งตัว หลายวันต่อมา หลังจากหลายวันที่ฝนตกมาตลอดอากาศกลับมาสดใสแล้ว พอลูกชาวประมงได้กลับลงทะเลไปอีกครั้งค่ะ
วันนี้อากาศดีจริงๆเลย
การจับกระเบนเหลืองที่ต้องพึ่งอากาศวันนี้พวกเขาจะได้ของล้ำค่าหรือเปล่าแต่ถ้าว่าหลังจากนั้น
ได้กระเบนแล้ว กระเบนกระเบน มีกระเบนแล้วดูสินั่นไง
อวนที่ลากกระเบนได้ในทันทีเริ่มต้นได้ดีมากเลยค่ะวันนี้ กระเบนที่ขึ้นมาเรื่อยๆทำให้เหล่านักล่าต่างยุ่งมาก เพียงไม่นานในตะกร้าก็เต็มไปด้วยกระเบนแดงแล้วล่ะค่ะ
ถ้าจะให้ได้ราคาก็ต้องจับให้ได้ยี่สิบกิโลนะถ้าหากไม่ถึงก็ไม่มีราคาเลย
แต่ทว่าถ้าอยากเก็บยอดของหลายวันก่อนด้วยก็ต้องจับตัวใหญ่ให้ได้เพื่อจะจับตัวใหญ่เหล่านักล่าเริ่มย้ายไปที่อื่นแล้วค่ะ เวลาที่มีสำหรับพวกเขาคือสองเดือน เมื่อผ่านหน้าร้อนไปพวกเขาจะออกทะเลไปไกลค่ะและใกล้จะหมดฤดูกาลแล้ว แต่ทว่าตอนนั้น อวนติดอยู่กำลังเกิดเรื่องด่วนขึ้น ดูเหมือนว่าอวนจะติดอะไรสักอย่างค่ะ
ได้ตัวใหญ่มาแล้วได้มาแล้ว เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันขึ้นไม่ไหวแน่เลยแบบเนี้ยเพราะว่ามันตัวใหญ่มากนะ
เพราะมันตัวใหญ่มากจนยกไม่ขึ้น แล้วมันตัวใหญ่แค่ไหนกันล่ะอวนถึงขนาดยกไม่ขึ้นจากน้ำเลยล่ะค่ะ ในที่สุดก็ได้เห็นกระเบนแดงตัวใหญ่มากอย่างที่คิดเลยล่ะค่ะ แต่ทว่าอวนติดหนักมากๆพวกเขารวบรวมแรงและดึงอวนขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ตัวที่เกี่ยวอวนไว้นั้นพันกันจนแน่นสนิทลำบากมากเสียแล้วล่ะค่ะ
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วอย่าให้มันหลุดนะอย่าให้มันหลุดนะ มันตัวใหญ่ไป เอาไม่ได้แล้วแบบนี้
เป็นปัญหาเสียแล้วล่ะค่ะเพราะกระเบนใหญ่ไปทำให้ขึ้นมาไม่ได้จนเกี่ยวติดเช่นนั้น ในที่สุดก็ต้องเลือกทางสุดท้ายคือการตัดอวนที่ติดไว้ แล้วคราวนี้จะสำเร็จหรือเปล่านะ
ยิ่งยกอวนขึ้นเท่าไหร่ก็ยิ่งได้กระเบนเท่านั้น ที่สำคัญยังจับกระเบนแดงตัวใหญ่ได้ด้วย เหล่านักล่าดีใจกับการได้ปลาเต็มลำครับ กระเบนที่จับขึ้นมาได้นั้นจะขายในร้านอาหารใกล้ๆนั้นเลย ราคาที่ได้ตามจำนวนที่จับนั้นวันนี้ขายได้เกือบสามแสนวอน สำหรับกระเบนแดงจะแยกส่วนออกมาเป็นสามส่วนใหญ่ๆ แม่ครัวที่ค่อยๆยกเอาเครื่องในออกอย่างระวัง
นี่คือแอร์ของกระเบนค่ะมันคือตับนะเนี่ย
จากในหลายๆส่วนส่วนนี้ที่จะได้รสชาติมากก็คือตับของกระเบนแดง ว่าแต่รสชาติเป็นยังไงบ้าง งับงับออบ ออบ อืมเออคือจะบอกยังไงดีครับมันเหมือนกับตับไก่นะครับเหมือนกับกินตับทั่วไปเลยแหละครับ งานแยกชิ้นส่วนจะแยกส่วนที่กินได้ออกมาทั้งหมด จะแยกเป็นตับส่วนแกงและส่วนกินดิบๆถ้าเอากระดูกและเครื่องในออกจาก ยี่สิบ กิโลกรัมจะกินอยู่ประมาณ สิบ กิโลกรัมและนั่นทำให้ยิ่งตัวใหญ่ยิ่งได้ราคาดีนั่นเอง
เหมือนกระเบนฉลามแหละค่ะ ที่ที่ดังเรื่องหอยแครงมากคือโบซองบอนกโย ชายเลนของโบซองที่มีแต่ของดีๆเมื่อถึงหน้าร้อนมีสมบัติล้ำค่าอยู่ด้วยอย่างนั้นเหรอ เมื่อเข้าหน้าหนาวจะจับหอยแครงแต่เมื่อหน้าร้อนก็จะจับเจ้านี่แทนค่ะ เหล่าคนที่ถือเบ็ดตกอะไรสักอย่างทั้งที่ไม่ใช่ทะเล แล้วสิ่งที่เขาจับนั้นคืออะไร แล้วสิ่งที่กำลังติดเบ็ดแล้วก็กระโดดขึ้นมานั้นก็คือ
ครับนี่ก็คือปลาตีนนะครับ นี่คือปลาตีนครับ น่ารักไหมล่ะ
เจ้าปลาตีนที่หน้าตาประหลาดนั่นเองแหละค่ะ
ให้ตายสิหน้าตาดูดีนะเราเนี่ยฮะ
และนี่คือนักล่าปลาตีนที่จับได้ทุกครั้งกว่า สี่สิบ ปีอีฮวาซองค่ะ เหล่าปลาตีนที่จะกระโดดไปมาในโคลนเหมือนคำที่ว่าปลาตีนกระโดดปลาบูก็กระโดดเพราะมันเป็นญาติกันนั่นเองแต่ทว่าปลาตีนนั้นทั้งล้ำค่าแล้วก็ราคาแพงกว่าอีกด้วยล่ะค่ะ นอกจากหน้าตาการหากินของมันก็โดดเด่นพวกมันจะวิ่งและกระโดดบนโคลนมากกว่าในน้ำ เพราะงั้นเพื่อจะจับปลาตีนแล้วต้องนั่งไม้ลากเพื่อจะออกไปกลางโคลนค่ะ
คืออย่างแรกต้องเตรียมเบ็ดไว้ก่อนนะครับเหมือนกับเตรียมเชือกเนี่ยแหละครับเนี่ยแหละครับ
เบ็ดตกปลาที่ยาวมากๆเลยทีเดียวตัวเบ็ดที่ยาวเกินหกเมตรรวมกับเอ็นตกปลาก็ยาวเกินสิบสองเมตร
เบ็ดเหมือนปืนครับและนี่ก็คือลูกปืนนะครับเอาไว้ใช้ร่วมกันไว้จับปลาตีนครับเนี่ย
ปลาปลาตีนกินเบ็ดด้วยเหรอครับ
ใช้ได้ดีมากเลยครับ ครับครับ ต้องเอาสี่อันมามัดรวมกันไว้นะครับ แล้วก็ตะขอแฉกด้วยครับ
เบ็ดตะขอแฉกก็คือการใช้เบ็ดทรงตะขอไม่มีเหยื่อไว้ตกปลานั่นเองค่ะ ว่าแต่เบ็ดที่ไม่มีเหยื่อปลาตีนจะกินมันเหรอ เมื่อโยนเบ็ดลงไปแล้วเพียงแค่สี่วิก็จับปลาตีนขึ้นมาแล้วค่ะ ปลาตีนที่อ่อนไหวและว่องไวเมื่อคนเข้าใกล้มันจะรีบซ่อนตัวไปทันที ถ้าเกิดไม่ใช้เบ็ดก็จะไม่มีทางจับมันได้ค่ะ
ที่ดึงเข้ามาแบบรุ่นพี่ขั้นเทพนั้นเป็นทักษะใหม่ครับเพิ่งมีมาสองปีนี้เองต้องสู้กับเวลาแล้วก็ความเร็วนะครับ เพื่อให้จับได้เพิ่มอีกสักตัวหนึ่งก็เลยลองทำหลายแบบครับ ดึงเข้ามามันก็จะเร็วกว่านะครับ ผมขั้นเมพขิงๆครับผมดีกว่าเทพครับ
เพื่อจะจับปลาตีนที่เร็วมากๆได้จะต้องเร็วกว่าปลาตีนให้ได้นั่นเอง นักล่าที่จับได้ทุกครั้ง ทีมงานที่เริ่มสงสัยว่าเพราะปลาตีนมีเยอะจนโยนตรงไหนก็เลยจับได้ง่ายๆหรือเปล่า
โยนไปข้างหลังแบบนี้นะครับ ต้องโยนแบบนี้ครับ แล้วก็โยนไปข้างหน้า
เขาเลยลองจับปลาตีนดูตัวหนึ่ง
ต้องทำแบบนี้เห็นไหมครับ นี่ครับ
อ๋อครับได้ครับเดี๋ยวจะลองดู
ท่าทางที่จริงจังพร้อมแข่งของทีมงาน สุดท้ายเขาจะจับปลาตีนได้หรือเปล่านะ
วืบ อ้าวไหนอะปลาล่องหน
แน่นอนว่าไม่ได้ค่ะ
ทำแบบนั้นมันจะได้ได้ยังไงล่ะครับโอ้ย
จะยอมแพ้แค่นี้ไม่ได้เขาเลยลองจับใหม่อีกครั้ง โอ้โห ดูเหมือนคราวนี้จะจับได้อะไรนะ เอาแต่กลายเป็นคนที่โดนจับแทนปลาตีนครับ
เต็มเต็มเลย
นี่ไม่ได้หรอกครับ เป็นพีดีนะดีแล้ว อย่าจับปลาเลย
ปลาตีนที่ต้องลงโคลนก่อนถึงจะจับได้เพราะงั้นทั้งเช้าและบ่ายจะจับปลาตีนได้มีเพียงแค่สี่ชั่วโมงเท่านั้น และเพื่อจะจับปลาตีนให้ได้เยอะในเวลาที่กำหนดเลยต้องมีความแม่นยำและจังหวะเป็นสิ่งสำคัญครับ
ตอนนี้ก็ขึ้นเรือได้แล้ว
ครับ
น้ำจะขึ้นแล้วครับ
ติด
ว่าแต่เกิดอะไรขึ้น
ติด
น้ำกำลังจะขึ้นแล้ว แต่ทีมงานกลับติดอยู่ในโคลนจนไม่สามารถหลุดออกมาได้
ต้องรักษาตัวทั้งชีวิตโอ้ย อ๋อ
นักล่าต้องเข้ามาช่วยเขาแล้วล่ะครับ
แต่ต่อให้รีบแค่ไหนแต่ตกลงไปแบบนี้ได้ยังไงกันล่ะคุณถ้าลงไปลึกนี่แย่แน่เลย แย่จริงๆเลย
บนโคลน
อุ้ย
แค่ยืนอยู่เฉยๆก็ยากแล้ว ในที่สุดก็ขยับตัวขึ้นได้
โอ้ยโอ้ยเกือบไป
น้ำมาแล้วรีบไปเถอะ
เหมือนธรณีสูบเลย
เออ ขึ้นมาก่อนขึ้นมา
โอ้ย
เพียงไม่นานชายเลนก็กลายเป็นทะเล
เออมาแล้วมาแล้ว
เพราะบรรยากาศที่เปลี่ยนตลอดเวลา ทำให้การอยู่บนโคลนนั้นเรียกได้ว่าเป็นงานที่อันตราย แต่ทว่าเหล่านักล่านั้นกลับมองว่าที่นี่เป็นสิ่งสำคัญในชีวิตซะแล้ว อาหารสุดล้ำค่าที่หาได้ตั้งแต่อากาศเริ่มร้อนเดือนมิถุนาปลาตีน แล้วทำไมปลาตีนถึงกลายเป็นอาหารเสริมกำลังได้นะ
สำหรับปลาตีนนะคะเป็นปลาที่มีแรงดีมากค่ะแล้วก็ยังเป็นปลาที่มีโปรตีนอยู่มากๆเลยด้วยล่ะค่ะทำให้เป็นอาหารเสริมกำลังในช่วงหน้าร้อนได้ดีมากๆเลยล่ะค่ะ
ปลาตีนที่จับได้ก็จะนำไปขายในทันที ถ้าขายตอนมันสดๆจะได้ราคาที่ดีมาก
วันนี้ดีมากเลยนะถือว่าได้เยอะเลย
โอ้ดีมากดีมากของดีๆนะเนี่ยดีมากเลยเนี่ยดีๆทั้งนั้นเลย
ปลาตีนนั้นตอนนี้กิโลละ สองหมื่นห้าพัน วอนแล้วครับ
สี่คนจับได้สี่สิบกิโลนะครับ สี่คนสี่สิบกิโลก็ ล้านวอนแล้ว สี่สิบกิโลได้ล้านวอนครับ
ไม่ว่าเมื่อไหร่ก็มีธรรมชาติยิ่งใหญ่ที่เขาจีรี ในกลางเขาลึกนี้มีชายสองคนที่กำลังเดินอยู่ ในทางที่ลำบากพวกเขาก็ยังเดินขึ้นไปค่ะ ดูเหมือนว่ากำลังหาอะไรอยู่สักอย่างหนึ่ง
หาอะไรกันอยู่ครับเนี่ย
หาต้นไม้นะครับ เป็นยาล้ำค่ามากเลยครับ ยาที่ล้ำค่ามากเลย
นักล่าสมุนไพรแห่งเขาจีรีคิมมูแซง เหล่านักล่าที่ขึ้นเขาจีรีทุกวัน เขาจีรีคือชีวิตของเขา
ฉายาของเขานะครับ คือกระรอกแห่งเขาจีรี เทียบกับคนแบบเราไม่ได้หรอกครับ ผมแค่ตามอย่างเดียวก็แทบไม่ทันอยู่แล้ว
อยู่ตรงนี้ครับ
เหล่านัก ในเกาหลีนั้นต้นหม่อนส่วนมากอาศัยอยู่ทางภาคใต้และมักอยู่ในที่ที่เป็นภูเขาสูง และนั่นทำให้การเจอหม่อนจีนล้ำค่ามากๆ ถ้าอย่างนั้นแล้วหม่อนจีนที่ตามหามานานจะทำให้เขาพอใจได้หรือเปล่านะ
ดูสิครับ ต้นนี้ก็สัก ห้าสิบปีได้นะครับ ถ้าโตสักสามสี่ปีก็จะมีแบบนี้ครับ ต้องสิบห้ายี่สิบปีขึ้นไปถึงจะเยอะแบบนี้นะครับ
เพื่อหาต้นหม่อนจีนทำให้เสียเวลามากจนต้องรีบทำงานกันแล้ว เพื่อปกป้องต้นไม้เอาไว้ ดังนั้นจึงมีกฎที่ต้องตัดที่กิ่งแทนที่จะเป็นโคนต้น
ไหวใช่ไหมครับ
ครับ
งานที่ต้องทำบนที่สูงไม่มีอะไรป้องกันเลยสักอย่าง ถ้าตัดจากข้างล่างก็คงจะไม่ยากแต่เลือกตัดจากข้างบนทำให้กิ่งและใบซ้อนกันไปมาตลอด
อ๋อ เฮ้ยอย่าดึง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 เด็ดขาดอย่าดึงอย่าดึง
ครับพี่
ถ้าพลาดโดนหน้าแน่ ใจเย็นนะใจเย็น อย่างนั้นแหละค่อยๆค่อยๆไว้เออ
ครับครับ
เพราะมันอันตรายจึงห้ามใจร้อนต้องไม่โลภถึงจะเก็บไปได้
อันนี้เหรอนี่เหรอ
อืม
อันนี้นะ
ใช่แล้ว
ใบไม้หนาที่บดบังสายตาทั้งหมด
ค่อยๆดึงนะค่อยๆดึง
ต้องใช้ประสบการณ์ของนักล่าเท่านั้น กิ่งมอนจีนที่ไม่ยอมลงมาง่ายๆ หลังจากลำบากลำบนมานานก็ดึงลงมาได้ทั้งหมดหนึ่งกิ่งด้วยกัน
แบบนี้ไม่อันตรายเหรอครับเนี่ย
โอ้ มันก็อาจจะตกลงไปได้นะครับ ก็ต้องระวังตัวดีๆด้วย
ภูเขาที่จะมอบของขวัญอย่างดีถ้าตั้งใจและเสียเหงื่อแล้ว เหล่านักล่านั้นจะเอาสิ่งนี้ไปทำน้ำมันได้ยังไงกัน ที่ทำงานของเหล่านักล่าอยู่ที่กลางเขาจีรี กิ่งหม่อนจีนที่ถูกลอกเปลือกแล้ว ก็จะตัดเป็นท่อนเล็กๆเพื่อให้ใส่ลงโอ่งได้ดี จะต้องใส่ลงไปในแนวตั้งแบบนี้เสมอครับ
พอแบบนี้ใช้ความร้อนไปข้างล่างก็จะออกมานะครับ
แล้วเอาโอ่งที่มีกิ่งหม่อนจีนวางบนโอ่งเปล่าเพื่อจุดไฟนี่เป็นวิธีเก็บน้ำมันพื้นบ้าน และเอาดินเหลืองทาไว้หนาๆเพื่อป้องกันไม่ให้โอ่งที่ร้อนจัดแตกซะก่อน งานที่เริ่มตั้งแต่เช้ามืดจนถึงตอนเย็น ตอนนี้บนโอ่งที่ทาดินแล้วก็จะเอาแกลบโรยแล้วจุดไฟ งานขั้นแรกก็สำเร็จครับ
ตอนเช้าขึ้นเขาไปสู้กับอันตรายที่ต่างๆ จากนี้ไปเป็นการต่อสู้กับไฟและเวลาเท่านั้น นักล่าที่ต้องดูไฟจนถึงดึกดื่น
ยังต้องเดินไปเดินมาแล้วก็ต้องมาดูนะครับเพราะถ้าแกลบไม่พอก็ต้อง เติมใหม่เข้าไปครับถ้ามันมากไปก็ต้องเอาออกด้วย
เหมือนช่างปั้นที่จากเตาเผาไม่ได้ งานนี้ก็คลาดสายตาไม่ได้เช่นกันค่ะ และในตอนนี้นักล่านั้นก็คิดถึงแม่ขึ้นมา
แม่ผมเป็นมะเร็งตับตายนะครับ แม่ผมน่ะไม่เคยใช้ยาอะไรแบบนี้สักครั้งเลยครับตอนนั้นผมไม่สนใจ เรื่องของสมุนไพรเลยนะครับ เวลาทำแบบนี้ก็จะคิดถึงแม่บ้างบางวันครับ ถ้าเกิดได้รู้เร็วกว่านี้แม่ผมคงได้กินมันแล้ว ก็คิดแบบนั้นครับ
น้ำมันหม่อนจีนที่ต้องอดทนและตั้งใจทำ และวันที่ยาวนานก็ได้ผ่านพ้นไปค่ะ วันที่ห้าหลังจากเริ่มทำน้ำมันหม่อนจีนแล้ว ในที่สุดก็ถึงเวลาจะเปิดโอ่งออกมาแล้วล่ะค่ะ โอ่งที่มีร่องรอยความร้อนที่ผ่านมาตลอดห้าวัน แกลบที่กลบไว้หนานั้นต่างหายไปอย่างไร้ร่องรอยเลยค่ะ
ดูจากที่แกลบไหม้แล้วดูใช้ได้อยู่นะครับน้ำมันก็น่าจะเยอะอยู่ครับ
เพื่อพบกับนักล่าอีกคนที่แดกูดันซอง พื้นที่ที่อยู่ท่ามกลางเขาลึกและลำบาก ที่แห่งนี้มีคนอาศัยอยู่เหมือนบ้านอยู่ด้วยค่ะ ในกลางเขาที่ไม่มีคนนั้น และที่ที่เขากำลังจะเดินเข้าไปก็คือน้ำตกที่ไม่มีชื่อ พวกเขาไม่ยกเอวขึ้น เอาแต่ก้มลงดูน้ำ แล้วเหมือนจะพยายามหยิบอะไรขึ้นมาสักอย่าง สิ่งที่เขากำลังหาอยู่คืออะไรกันนะ
นี่คือหอยทากน้ำจืดครับเรามาหาเจ้านี่ถึงได้เข้ามาที่นี่ยังไงล่ะครับ
นักเก็บหอยกว่า สามสิบ ปีนักล่าคิมซัมจอง เหล่านักล่าที่ออกมาเก็บหอยจากกระชอนที่ทำเอง
ที่เหมือนจุดตรงนี้คือหอยทากเหรอครับเนี่ย
ดำๆที่เห็นนี่คือหอยทากน้ำ
ครับครับ
แต่ละที่จะมีชื่อของหอยทากน้ำที่แตกต่างกันออกไป แต่ทว่าเจ้านี่เป็นยาเหรอ
น้ำมันหอยทากน้ำเนี่ยตั้งแต่เมื่อก่อนจะเรียกว่าดีหมีแห่งน้ำจืดครับเพราะมันให้ผลเหมือนกับ ดีหมีที่เรานิยมกินกัน
ด้วยสีที่มีรอยเขียวทำให้เนื้อของมันมีสีเขียวด้วย นั่นเพราะการกินพืชน้ำทำให้มีสีเขียวครับ และเจ้าสีเขียวนี้เองที่มีฤทธิ์ทางยา
ปกติแพทย์แผนโบราณนี่จะมองว่าสีเขียวมีฤทธิ์กับตับนั่นเองครับซึ่งมันก็ทำหน้าที่ในการขับพิษในตับ และทำให้ร่างกายเรากลับมาเป็นภาวะปกตินั่นเองนะครับ สำหรับสีเขียวในหอยทากจะทำให้ตับเนี่ยเย็นลง แล้วก็ทำให้พิษที่เกิดจากเหล้า ค่อยๆลดลงลดลงครับซึ่งมันได้ผลดีมากๆเลยนะครับ
และตอนนี้ก็เก็บมาเกือบห้าชั่วโมงแล้ว แต่ทว่าถ้าเทียบกับเวลาก็ต้องถือว่าจำนวนมันน้อยเหลือเกิน
เมื่อก่อนแถวแถวบ้านนี่มีอยู่เยอะมากเลยแถวแถวนั้นน่ะมันติดพิษหายหมดแล้ว มันโตแต่ในน้ำใสนะครับ น้ำขุ่นน้ำสกปรกมันไม่โต มันเติบโตน้ำที่ใสสะอาด
หอยทากน้ำที่เห็นได้ยากขึ้นนั่นเพราะอากาศเป็นพิษ ที่ที่พอจะมีอยู่ก็ไม่ใช่ว่าจะใช้เป็นยาได้ทั้งหมด
นี่ครับมีหอยทากน้ำอยู่หลายที่ครับแต่ว่าก็แล้วแต่ที่อยู่ซึ่งมันก็มีฤทธิ์ต่างกันออกไป ตามแต่แหล่งที่อยู่ของมันครับ
และเพราะมันมีอยู่ไม่มาก แต่จับแค่อย่างเดียวทำให้มันต้องใช้เวลานานขึ้นนั่นเอง
ตัวมันจะลื่นๆนะครับเห็นไหมเป็นเงาด้วย
คู่รักที่จับหอยทากน้ำกันตลอดตั้งแต่เช้ามืดจนบ่ายไม่ได้เงยหน้าขึ้นเลยแหละครับ
ก็น่าจะได้สักสิบกิโลนะ อ้าวหนักไม่ใช่เล่น
นักล่าที่นำหอยทากน้ำไปทำน้ำมัน ว่าแต่หอยทากน้ำนั้นจะได้น้ำมันอะไรออกมากันนะ
เอาละ
เพื่อให้ได้น้ำมันที่ดีแล้วทำให้ต้องใช้หอยทากที่สดที่สุด พวกเขากำลังใส่น้ำลงแล้วล่ะครับ แล้วทำไมถึงต้องเอาใส่น้ำแบบนี้ด้วยนะ ทันทีที่โดนน้ำมันค่อยๆเริ่มเคลื่อนไหว ไม่รู้ว่าคายอะไรออกมาเพียงไม่นานน้ำก็สกปรกแล้ว
ก็พวกของกินที่มันกินในแม่น้ำหรือว่าน้ำตกนั่นแหละครับ ถึงสารอาหารที่สำคัญจะต้องอยู่ในตัวมันแต่ส่วนที่มันจำเป็นมันก็ต้องคายออกมานั่นเองครับ
สิ่งที่หอยคายออกมามากกว่าสามชั่วโมงคุณภรรยาก็เริ่มล้างมันให้สะอาดแล้ว ถึงกับต้องลงมือขัดมันเลยทีเดียว หรือเพราะกลัวว่ามันจะมีอะไรที่ไม่ต้องการเหลืออยู่กัน
ทำอะไรครับ
เช็ดน้ำออกนะคะจะให้น้ำน่ะเข้าไปสักหยดไม่ได้เด็ดขาดเลยล่ะ
ต้องเช็ดหมดเลยเหรอครับเนี่ย
ค่ะห้ามมีน้ำผสมเข้าไปเด็ดขาดเลยการจัดการกับหอย
การจัดการกับหอยยังไม่หมดแค่นี้
อ้อ
หลังจากที่มองหอยทากน้ำแล้วก็ค่อยๆเลือกบางอย่างออก หรือว่าจะมีอะไรที่เป็นปัญหาหรือเปล่านะ สิ่งที่เขากำลังหาอยู่ก็คือหอยทากน้ำที่ตายแล้วเพราะมันอาจส่งผลเสียได้นั่นเอง
หอยทากพวกนี้น่าจะมีเป็นหมื่นๆตัวได้เลยนะ ถึงเราจะไม่ได้นับมันแต่ถ้ามีสักตัวที่ตายลงไปก็ถือว่าแย่เลยครับเราว่าใช้ไม่ได้เลยนะครับ เสียดายมันครับ
ต้องผ่านการหาหลายร้อยรอบเพื่อจะเตรียมทำน้ำมันกันแล้ว เหมือนกับตอนที่ทำน้ำมันหม่อนจีนต้องเอาผ้าขาวบางปิดเอาไว้เป็นอันเสร็จขั้นตอนแรก
เอา
ที่ที่โอ่งที่มีแต่ความตั้งใจของพวกเขาใส่เข้าไปนั้นก็คือ ห้องพิเศษที่พวกเขาทำกันเอง เอาโอ่งที่มีหอยวางลงไป ให้น้ำมันไหลลงไปในโอ่งเปล่า
ข้างล่างนะไม่มีอะไรครับส่วนบนนี้มีหอยอยู่ ทำแบบนี้ครับน้ำมันจะได้ลงไป
จากนี้ของทุกอย่างจะลงไปอยู่ในโอ่งเปล่าข้างล่าง แต่ก่อนหน้านั้นยังมีงานสำคัญอยู่ นั่นก็คือดินเหลืองที่สั่งมาจากที่ไกลเพื่อทาให้มันรอบโอ่งนั่นเอง
นี่คือดินนำซานครับเป็นดินที่ไว้ทำน้ำ เอ่อทำน้ำจีจางซูนะครับนี่ครับ
ค่อยๆเอาเท้าเหยียบดินเพื่อให้อากาศในดินออกไปและทำให้มันไม่เป็นก้อน ถ้าอยากให้ดินเหลืองทาได้ดีนี่คือขั้นตอนที่สำคัญมาก พวกเขาเอาเชือกมาพันเพื่อให้ดินเหลืองติดกับโอ่งเป็นอย่างดี ว่าแต่ที่เขาต้องจริงจังกับดินเหลืองขนาดนี้นั่นเพราะอะไร
ก็ถ้าทาดินเหลืองไว้ เวลาที่จุดไฟแล้วความร้อนในดินเหลืองก็จะเข้าไปที่หอยทากนะครับ นี่คือวิธีโบราณที่ใช้ทำน้ำมันหอยทากนั่นเอง
เมื่อหอยทากโดนความร้อนมันก็จะสุกและตัวมันก็จะคายน้ำมัน และน้ำมันก็จะไหลลงข้างล่างเหมือนตอนกลั่นโซจูนั่นเอง และพวกเขาต้องใช้แกลบเผากว่าสิบกระสอบ ด้วยไฟอ่อนๆทำให้น้ำมันหอยทากค่อยๆไหลลงไป ทำให้ตลอดเก้าวันจะต้องจุดไฟไว้เพื่อให้ได้น้ำมันหอยทาก
เหล่านักล่าที่ใช้วิธีที่หลากหลายเพื่อจะซ่อนไว้จะยังคงมีต่อไป
Amarin Tiwi.